โอ้ รู้สึกว่าซุ้มนี้จะขายดีกว่าเพื่อนเลยเนี่ย ซุ้มก๋วยเตี๋ยว ขายดีกว่าเพื่อนเลยซุ้มนี้ ขายดี ขายดี ซุ้มก๋วยเตี๋ยว เต็มไม้เต็มมือ โอ้ย กินเบิดอยู่บ่ โอ้ <laughs> ว่า โอ้ เอา กินไอติมก่อนนี่ มันจะละลายก่อนนี่น่ะ <laughs> เออ ไอติมจะละลายก่อน เออ อยู่กรุงเทพฯ หมดแล้ว โอ้ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ซุปก๋วยเตี๋ยว